อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ นี้น้ำสต๊อกไก่นะคะ
ต้มน้ำสต๊อกเราต้ม
เราจะต้มน้ำหัวไชเท้าใส่รากผักชีนะคะแล้วก็กระเทียมทุบนะคะ
หัวไชเท้าอยู่
ไก่แล้วก็น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะนำไก่น่องไก่นะคะ
ใส่ลง
ใส่ ลงไป แล้วก็ปิดฝานะคะให้เดือด ไม่ได้เติมเกลือไม่ได้เติมอะไรเลยนะคะ ก็เป็นน้ำจากไก่จากเครื่องที่เราใส่นะคะ น้ำเดือดแล้วเราก็จะช้อนเอาน้ำมันออกนะคะ เราถึงจะได้น้ำซุปใสๆ ค่อยๆช้อนออกช้อนออกนะคะ เราก็จะได้น้ำซุปใสๆเก็บไว้ได้นะคะ ใส่ช่องฟรีซเอาไว้นะคะ ก็จะต้มต่อค่ะ ต้มไฟอ่อน ต้มไฟอ่อนแล้วก็ ปิดฝาเอาไว้นะคะ ค่อยๆช้อนออก พอน้ำเดือดแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะเติม เห็ดแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ เราจะได้รสหวานจากสิ่งนี้นะคะ ก็คือทั้งหัวไชเท้าทั้งเห็ดแล้วก็หอมหัวใหญ่นะคะ ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็พักไว้ให้เย็น ทีนี้เราก็จะมาเตรียมนะคะ ก็คือจะเป็นข้าวตุ๋นวันนี้ก็จะเป็นข้าวตุ๋นแซลมอนใส่มะเขือเทศนะคะ ก็จะมีข้าวสวยนะคะ เนื้อแซลมอน ปลาแซลมอน แล้วก็มะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศเราก็จะนำไปแช่น้ำไว้ก่อน แม่จะแช่น้ำเกลือไว้ก่อนนะคะ
ก็นำมะเขือเทศมา
แล้วก็
เราล้างแล้วเดี๋ยวเราก็จะนำไปหั่นเตรียม
ล้างอีกรอบหนึ่ง นะคะ
ต้มกันเนาะ
ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วเราก็จะนำไปหั่นค่ะ เวลาหั่นเราก็จะควักเอา เมล็ดออกนะคะเอาแต่เนื้อนะคะ
ล้างเสร็จแล้วนะคะ
เอาแต่เนื้อมะเขือเทศแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ปลาแซลมอนก็เหมือนกันนะคะ ท่านที่บดกับมือก็เอาหนังออกนะคะ ของคุณแม่ปั่นกับเครื่องก็หั่นได้เลยนะคะ อันนี้วัตถุดิบที่เตรียมต้มค่ะ พร้อมแล้วนะคะ ดูเด็กรอทานข้าวค่ะ น้องก็จะมาเฝ้าคุณแม่แบบนี้ทุกวันนะคะ เพราะอยู่กันสองคนเนาะ ก็จะ ติดกันไม่ห่างเลย ก็จะยืนเฝ้าคุณแม่เลยว่าคุณแม่ทำอะไรนะคะ วันนี้ยอมอยู่ในรถนะคะ น้ำสต๊อกที่ได้นะคะ คุณแม่ก็จะกรองเอาน้ำใสๆนะคะ มาต้ม ให้เดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ จะได้น้ำสต๊อกแบบนี้นะคะ รสชาติหอมอร่อยเลยล่ะค่ะ ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มนะคะ น้ำเดือดเราก็จะเติมปลาแซลมอนลงไปนะคะ ต้องเติมลงไป ต้องใส่ลงไป ขณะน้ำเดือดจะได้ไม่คาวนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะใส่มะเขือเทศลงไป เวลาน้ำเดือด ขณะน้ำเดือดนี่เราสามารถเติมทุกอย่างลงไปพร้อมกันได้เลยนะคะ เพราะว่าปลาก็สุกเร็วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศก็สุกเร็ว ข้าวก็สุกเร็วนะคะ จากนั้นก็ใส่ข้าว นะคะ เดี๋ยวได้ที่แล้วคุณแม่เติมข้าวได้เลยนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็ปิดฝาเอาไว้ แต่ว่าเราก็คอยคนอยู่เรื่อยๆนะคะ เปิดไฟ กลางๆเอาไว้ค่ะ มีเด็ก มารอดูนะคะ คุณแม่ทำอะไร รอทานข้าว น้องหิวแล้วนะคะ น้องหิวแล้ว น้องหิวแล้ว ทุจ้าค่ะ ทุจ้า ทุจ้า กำลังฝึก กำลังหัดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข้าวกันค่ะ ได้ที่แล้วนะคะ ข้าวก็จะฟูแล้วนะคะ มะเขือเทศก็จะนิ่มแล้วนะคะ เราก็จะนำไปพักก่อนให้เย็นนะคะ เราก็จะนำไปพักต่อให้เย็นก่อนแล้วถึงจะเข้าเครื่องปั่น เนาะ ต้องคนก่อนนะคะ ในขณะที่รอข้าวเย็นก็มาเล่นกับน้องต่อนะคะ เขาจะได้ไม่งอแงนะคะ กำลังไปค่ะ อะไรสนใจ สีนะคะ ของเล่นก็จะเป็นสีสีหน่อย พอน้องก็จะเริ่มชอบอะไรที่เป็นสีสีนะคะ ข้าวเย็นแล้วนะคะ เราก็เตรียมปั่นค่ะ นำไปใส่เครื่องปั่นเลย คุณแม่ก็จะตั้งปั่นเอาไว้นะคะ ขณะที่ปั่นเนี่ยคือคุณแม่ก็จะไปกรองอีกทีนึงสำหรับน้องที่สามารถทานหยาบได้แล้วก็คือให้ทานได้เลย ของน้องโอลี่ยังทานหยาบไม่ได้คุณแม่ก็จะกรองอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นเนื้อโยเกิร์ตออกมานะคะ น้องก็จะทานง่ายหน่อย ถ้าไม่งั้นก็คือจะติดคอเขา เขาก็จะไม่ค่อยทาน ก็จะได้เนื้อแบบนี้ออกมานะคะ ที่เหลือนะคะ คุณแม่ก็จะใส่ ช่องฟิตเอาไว้นะคะ นี่คือที่เก็บนะคะ เป็นกระบอกที่เก็บ2ออนค่ะ2ออนมาดูเด็กรอทานข้าวค่ะ ขอชิมหน่อย ขอชิมหน่อยค่ะ ขอชิมหน่อย อร่อย อร่อยจังเลย ขออีก ขออีก น้องหิวแล้วนะคะ มามัมกันค่ะ กระบอกฟิตนะคะ อันนี้ก็คือแช่แข็งได้เวฟได้นะคะ นี่ทานข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขึ้นห้องพัฒนาการกันนะคะ หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็จะพาขึ้นมาที่ห้องพัฒนา ฝึกพัฒนาการก่อนนะคะ ให้เขาเล่นเล่นให้เขาเหนื่อย เมื่อเขาเหนื่อยแล้วเนี่ยเขาก็จะนอนหลับได้เต็มที่นะคะ จะไม่บังคับว่าเอ้ยถึงเวลาแล้วต้องนอน เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเขาจะงอแงมาก อันนี้ก็จะปล่อยให้น้องเล่นเลยนะคะ เพราะว่าวัยของเขาตอนนี้คืออยากรู้อยากเห็นไปหมดนะคะ คุณแม่ก็จะปล่อยให้น้องเล่น โดยที่เราก็อยู่ใกล้ๆนะคะ ก็ปล่อยเขาคาน เขาคานมั่งของเล่นมั่ง ตอนนี้ก็กำลังหยิบของสองสิ่งมากระทบกันบ้างนะคะ แล้วก็ กระดึบกระดึบไปข้างหน้า เรียกว่าเป็นการคานแบบหนึ่งนะคะ ชอบน้องอย่าลืมกดติดตามน้องด้วยนะคะ เมื่อหมดฤทธิ์แล้วก็ขอคุณแม่มัมมัมนมนะคะ นี่คือหมดฤทธิ์แล้วนะคะ ขอนอนนะ หลับแล้วค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ฝากติดตามน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ